อ่ะสวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube นะหมาเสียงดังมากเดี๋ยวเราขึ้นไปพูดกันในรถนะ
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งไลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube อีกครั้งหนึ่งนะ อ่าที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ ก็คือ ตรงเนี้ยเดิมทีมันเป็นลานรถเก่านะลานรถเก่าบริษัทเก่าที่ผมเคยอยู่ด้วยแหละรถเนี่ยตรงตรงภาพตรงนี้เลยรถประมาณสี่สิบห้าสิบคันนะ แล้วก็มีการร้องเรียนเรื่อง จากหมู่บ้านนะครับรถบรรทุกเสียงดังนะฮะก็เลยลานด้านในนี้สี่สิบกว่าคันก็เลยย้ายไปตอนนี้น่าจะย้ายไปอยู่ตรงวัดศรีนะครับแล้วก็ยังเหลือลานนี้นะครับแล้วก็อีกลานหนึ่งเป็นลานรถเครนทรอข้างหน้าก็ย้ายไปนะครับแล้วก็ ตอนนี้ตรงนี้เขาก็จะให้ย้ายเหมือนกันนะครับแต่แต่น่าจะต้องย้ายเข้าข้างในนะ อ่าลานซ้ายมือต้องย้ายเข้าข้างใน ส่วน ป้ายพวกนี้นะครับเขาก็จะเริ่มมาถมที่แล้วก็กั้นไว้ตอนนี้เราก็จะถอยกันลำบากแล้วนะครับก็คือเขาพยายามกดดันให้เราย้ายออกเพราะจริงๆมันครบกำหนดเดือนหน้านะครับแล้วก็ ส่วนร้านที่ผมจอดนะครับร้านที่ผมจอดก็ ขวามือเพื่อนๆเห็นหมู่บ้านขวามือไหมหลังหนึ่งที่ นอกจากมีกำแพงแล้วมีสังกะสีสูงๆขึ้นไปอีกนะฮะบ้านหลังนี้นะครับ ร้องเรียนที่อบตเนาะผมก็เคยได้ เข้าไป พูดคุยกับเขานะครับทางอบตเชิญตัวไปทุกลานนะเขาจะส่งตัวแทนไปประมาณ ห้าหก คนนะครับ ห้าหก คนในนั้นก็จะมีผมด้วยแล้วก็มีพี่วิทย์เนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะก็มีการย้ายนะครับแล้วก็ ที่มีแคมป์คนงานมาตั้งเนี่ยคนที่จะมาเช่าต่อนะครับ เพื่อนๆก็จะงงสิอ้าวทำไมให้ย้ายออกแล้วไม่เช่าต่อคือ อ่า ของเรานี่จอดอยู่ขวามือตรงนี้นะไปติดทางจริงๆเราอ่ะมีโครงการว่าเราไม่ได้อยากจะย้ายนะเราไม่ได้อยากจะย้ายนะเพียงแต่ว่าทางเจ้าของที่เขาก็ไม่ไม่ไม่ได้ว่าจะให้เราเช่าต่อแล้วนะครับก็เลย ทางเฮียเขาก็เลยไปซื้อที่นะครับซื้อที่ซื้อผ่อนที่หรืออะไรประมาณนี้นะฮะที่แถว ลาดกระบังนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปเดี๋ยววันนี้จะพาไปนะครับแถวลาดกระบังแล้วก็ เรา อ่าเนี่ยอย่างอย่างตู้คอนเทนเนอร์อะไรซ้ายมือเนี่ยเขาก็เริ่มมาวางนะครับเราเริ่มถอยไม่ได้และเขตตรงนู้นก็ถอยไปก็ชน อ่าแล้วก็มี อ่า เขาร้องเรียนเดี๋ยวย้อนเท้าความตอนที่เขาร้องเรียนตอนนั้นก่อน ก็จะมี การเรียก อ่ะเมื่อกี้จอไม่ชัดเรียกไปที่อบตนะครับก็ ส่งตัวแทนไปห้าคนนะครับก็ไปพูดคุยกับบ้านหลังที่ผมบอกนะแล้วก็เขาบอกว่าเสียงดัง รถบรรทุกวิ่งเร็วอะไรประมาณนี้เราก็มาทำลูกระนาดนะครับทาง เพื่อนอีกคนหนึ่งที่อยู่ข้างในเขาทำลูกระนาดพอถัดจากลูกระนาดอีกเขาก็มาบอกว่า เขาก็เรียกไปที่อบตแล้วให้อบตมาตรวจสอบอีกว่าลูกระนาดนะฮะมันทำให้เสียงดังเป็นเสียงดังตู้คอนเทนเนอร์ดังตุ้งตั้งนะครับก็เลยก็เลยทำให้การเอาลูกระนาดออกนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของเสียงดังเช่นแบบ เบิ้ลรถอะไรประมาณนี้นะฮะเขาก็แบบรับไม่ได้นะครับก็มีปัญหากันอยู่นานนะมีเขาแบบร้องเรียนอยู่นานนะครับเราก็พยายามเฉยพยายามนิ่งแม้กระทั่งน้ำขังที่นี่เขาก็จะบอกว่าส่งกลิ่นเหม็น ไปเข้าไปในบ้านเขาเนาะ อ่าบางทีก็มีเผากระดาษเผาขยะอย่างนี้ก็ไม่ได้เขาก็ถ่ายคลิปส่งร้องเรียนมีจะมีรถเคนเขาทำงานกลางคืนอยู่ทำงานกลางคืนอยู่ก็ถ่ายคลิปส่งอบตนะครับประมาณนี้ก็ทำสุดท้ายแล้ว อ่า ว่าจะย้ายไปอยู่ข้างหลังนะครับ ว่าจะย้ายไปอยู่ข้างหลัง แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนแผนใหม่ตอนแรกว่าจะย้ายไปอยู่ข้างหลังเขาบอกว่าอ่าให้ใครรถบรรทุกขยับไปอยู่ข้างในแล้วกันข้างหน้าเนี่ยมันจะมี สวนสาธารณะด้านด้านตรงข้ามเนี่ยที่ผมเคยไปถ่ายเครื่องบินน่ะเขาจะมากวาดเช่าทั้งหมดเลยทำเป็นลานจอดรถของสวนสาธารณะหรือตลาดฝั่งโน้นนะครับแต่ว่าทางทางเฮียเขาไปดูที่ใหม่แล้วนะครับก็เลยตกลงว่าไม่ไม่เอาแล้วเพราะว่าถ้าอยู่ข้างในเดี๋ยวมันจะมีปัญหาอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยตัดปัญหาก็เดี๋ยว วันนี้จะพาไปลานใหม่เขาได้ถมที่นะครับทำห้องน้ำ อ่าตอนตอนนี้กำลังทำเรื่องขอไฟจริงๆเราต้องย้ายเร็วๆนี้เดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะครับว่าลานใหม่สภาพประมาณไหนผมเคยแอบเข้าไปครั้งหนึ่งนะไปอาบน้ำตอนกลางคืนนะครับ ก็รถเก๋งผมค่อนข้างเข้ายากนะครับเพราะว่ามันเป็นที่ที่ใหม่นะครับที่บุกเบิกประมาณเนี้ยซอยสุดท้ายเนาะ อ่าสุดซอยสุดซอย ประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปชมกันแต่อยู่ในอ่าแถวแถวเขตลาดกระบังนะครับไปเลย นี่นะครับแล้วก็ ทางพี่ชายเขามีสันทายนะเรียกว่าสันทายหลังคานะครับเป็น ของเก่านะครับก็เลยพากันนัดกันมายกอยู่ตรงที่ถนนชนบท ประมาณชนบทสองเนาะที่แคมป์แคมป์ก่อสร้างนะประมาณนี้ ก็เดี๋ยวยกเสร็จแล้วนะครับก็มัดแล้วก็ ซื้อทางเชือก เปลมัดนะไหนๆจะเข้าไปลานใหม่แล้วก็ไปวางแผนกันด้วยนะครับว่า ยังไง ไปวางแผนกันด้วยนะว่าจะ วางตู้ทำหลังคาอะไรยังไงก็น่าจะต้องให้พี่ชายช่วยทำนะครับเพราะว่าเขาเป็นช่าง นะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูแล้วกันเดี๋ยวพาเข้าทางเข้าลาน ใหม่นะครับ เดี๋ยวขับตามด้วยนะครับเผื่อมันจะหลุดหรืออะไรนะครับ ก็มัดอยู่ผมมัดไปสองเส้นข้างหลังนะ สามเส้นพี่มัดอยู่สองเส้นทั้งหมดห้าเส้นน่ะแล้วเชือกซื้อมาใหม่เชือกไม่ขาดหรอก แต่ ก็จะวิ่งเส้นร่มเกล้ามานะครับแล้วก็เบี่ยงไปทางลาดกระบังนะฮะตามป้ายเนี่ยเลย อ่าแต่เราไม่ได้เข้าไปในเขตลาดกระบังขนาดนั้นนะเราแค่เข้าใน
ทำไร
เขตใกล้ๆศูนย์กระจายสินค้านะครับ ก็นั่นแหละที่พี่ให้โทรบอกอ่ะ เราขนไม่ไกลนะ นี่นะก็จะมา ถึงจุดนี้ขวามือเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นลาน แอล ซี ดี เนาะแล้วก็ใต้สะพานเลี้ยวขวาเนี่ยก็จะเข้าในเขต ของศูนย์กระจายสินค้าลาดกระบังนะครับส่วนทางลานใหม่เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะ
ไปแก่ใกล้
ทางก็จะแบบว่าสุดลูกลังมาก่อนนะครับตอนนี้ รถบรรทุกก็วิ่งง่ายนะฮะแต่ว่ารถเก๋งผมก็จะลำบากนิดนึง อู้ เป็นทางเครื่องบินบินผ่านด้วยนะข้างบนเป็นเครื่องบิน เราจะได้เห็นเครื่องบินทุกวันนะ
พี่
ประมาณนี้นะแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะโอ้ ไปได้ปะล่ะ คุณครูเหรอ อ๋อเพชรบู
พี่ปู
ไม่เหลือแล้วเพชรบู
แต่พี่ปูพี่ปู
ได้ยินแต่ว่าคุณครูคุณครู
โอ้ย
ก็จะมีลานรถ ทั้งซอยเลยนะ ตรงนี้มันไม่น่าขึ้นได้นะ ติด
บอกแล้ว สงสารมัน รอแต่ รอแต่หม้อแปลงมันปะ
เราน่าจะไปไม่ได้นะ ไปไม่ได้หรอก
ไปไกลๆก่อนใกล้ๆ
อ่าลงไปขึ้นรถลุงไปไม่ได้
เดี๋ยวเดินไปก็ได้หรอก
จอดรถไว้ก่อนนะครับไปไม่ได้นะรถกระบะไอ้รถเก๋งผม อ่า หยอดหยอดไปก็ได้เลย หยอดหยอดไปก็ได้เลยแต่ว่าไม่ไม่เดี๋ยวนั่งรถกระบะไปมันต่ำ เราเอามาประมาณยี่สิบแผ่นนะครับไม่รู้พอปะ ก็เดี๋ยวเราจะทำให้พี่เขาทำโครงเหล็กให้นะครับแล้วก็ มุงตรงตู้นะครับแล้วก็มุงมาข้างหน้านะครับ ให้มันมีพื้นที่นั่งเล่นข้างหน้าแล้วก็น่าจะทำห้องน้องอยู่ข้างหน้านะครับ อาจจะปูข้างในตีฝ้าเรียบร้อยห้องน้องก็จะติดแอร์ให้น้องเขานะมันร้อน แต่แล้วช่วงนี้ก็ทำแบบว่าพัดลมไปก่อนนะ อาจจะเจาะดูดอากาศจากข้างในห้องผมนะห้องผมมีแอร์เก่าๆอยู่ นี่นะเพื่อน บรรยากาศแบบว่าอย่างนี้เลยนะร่มรื่นเลยนะ คันนู้นน่าจะเป็นเฮียนั่นนะขับมานะ นี่นะครับ มีใครเอาหางมาตัดแล้วนี่ห้องน้ำทั้งหมดห้าห้องนะเห็นเขาว่าจะเป็นห้องอาบสองนะ ของเราจะอยู่มุมนี้เลยนะ นี่นะครับคือลานใหม่ทางนู้นเป็นออฟฟิศนะออฟฟิศจะมีมาตั้งเพิ่มนะฮะเห็นทำฐานไว้แล้วแต่ก็จะจะมีอีกตู้หนึ่งออฟฟิศอ่ะเนี่ยประมาณนี้แล้วก็คนงานแกว่าวางแผนให้อยู่ริมนี้เลยระนาบเดียวกันกับห้องน้ำนะครับ อย่างนี้ก็จะเป็นหน้าลานประมาณนี้ นี่ โหบรรยากาศที่สุดยอดเลย ห้องน้ำดูห้องน้ำด้วยกี่ สองห้องน้ำ การลงก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นใหม่ สองห้องน้ำเลย เห็นเฮียเห็นเจ๊บัดดีแล้วนะเฮียเจกำลังมาห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำ
อ๋อตอนคืนมาอาบได้ป่ะ
สบาย
อันนี้ห้องเหรอ
ห้องส้วม ห้องส้วมนะ นี่จะประมาณนี้ หลัง อ่ะ ไป ก็ เนี่ยพามาดูร้านใหม่แค่นี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ เรายังเข้าไม่ได้นะเมื่อกี้เมื่อกี้ก็จะเป็นลูกเขยเท่าแก่นะครับเสียตี้นะครับนี่ช่องเข้ามานี่มันทางมันยังไม่ ไม่พร้อมนะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะได้เห็นแหละเวลาผมถ่ายคลิปเนาะ มะพร้าวมันเป็นของเขาหรือเปล่า สำหรับคลิปนี้ก็พามาดูลานใหม่นะครับแต่ว่าเรายังไม่พร้อมก็ยังมีการก่อสร้างอยู่นะ เดี๋ยวไว้ วันย้ายถ้ามีโอกาสเดี๋ยวก็จะถ่ายให้เพื่อนดูอีกวันนี้พามาดูแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับรถบรรทุกกับบ้านหรูหลังนั้นนะฮะก็คือมันอยู่ร่วมกันไม่ได้นะก็ต้องแยกออกมามันเป็นโซนของหมู่บ้านนะครับเขาไม่ โอเคกับรถบรรทุกนะเพราะว่าเราทำทุกวิถีทางแล้วเขาก็ยังผลักดัน ด้วยการร้องเรียนอบตอยู่เรื่อยนะครับ จนสุดท้ายสุดแล้ว ทางเจ้าของที่ก็ เต็มใจให้เราย้ายออกเนื่องจากจะมีคนมาเช่าใหม่เป็นแบบว่าลานจอดรถเนาะ ก็เลย ต้อง ทำการย้ายก็โอเค ตามนั้นครับ ก็สถานที่ที่อยู่ก็อย่างนี้เลยตามที่เพื่อนๆเห็นในขวามือนี่ก็จะเป็นลานรถนะของเขาก็เทปูนไว้หมดแล้วนะ ของเราก็ยังเป็นทางขรุขระอยู่ เจอกันคลิปหน้าสุริยามสวัสดีครับ แค่รถไหนไหม เอาใครจะไปนั่งรถเร็ว ไปนั่งกับลุงกันไปนั่งกับลุง
ตอบแทนข่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบอสบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์คือปฏิเสธอ้าย